สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Undawn กันอีกเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาสอนแล้วก็มาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกเหมือนเดิมนะสำหรับเกมนี้ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาสอนเรื่องของการเพิ่ม damage หรือว่ามาสอนทำ quest นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาสอนเพื่อนๆหาตังหาคูปองแบบฟรีๆนะครับ บอกได้เลยว่าสายฟรีเนี่ยต้องมาดูคลิปนี้นะครับ วิธีการทำเนี่ยนะครับเราไม่ได้มาฟาร์มของขายนะครับผมแต่ว่าเราจะมาสอนในเรื่องของการปลูกพืชนะครับ ซึ่งมันมีวิธีที่เราสามารถที่จะปลูกพืชแล้วเราก็ได้เหรียญคูปองด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหรียญคูปองอันนี้นะครับผมเป็นคูปองแต้มค่าเงินอันนี้นะครับ ซึ่งแต้มค่าเงินอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาแลกในส่วนของอุปกรณ์เสริมแกร่งนะครับ หรือว่าเป็นพวกพิมพ์เขียวที่เอาไว้อัปเกรดพวกลำกล้องหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งปืนนะครับและยังสามารถที่จะแลกพวกแผ่นเกราะซื้อพวกแผ่นเกราะก็ได้นะครับ มาเลือกซื้อกันเอาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้ออนุภาคซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ ที่เอาไว้อัปเกรดปืนเราได้อีกด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเหรียญอันนี้เนี่ยนะครับผมมันสามารถที่จะ buff ให้ตัวเราโหดขึ้นได้นะครับผมสำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมในส่วนของการหาเหรียญอันนี้นะครับแบบฟรีๆนะฮะเพื่อนๆหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเราต้องใช้พืชอะไรในการปลูกเนาะนะครับก็คือพืชอันนี้เนี่ยนะครับมันมีวิธีการทำแล้วก็มีวิธีการหาอยู่เนาะก็ให้กดมาที่แผนที่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพืชหรือว่าเมล็ดพันธุ์อันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะซื้อหรือว่า craft ได้โดยทั่วๆไปนะครับ โดยเราจะต้องทำ quest หรือว่าภารกิจของเขาเท่านั้นนะครับ เราถึงสามารถที่จะได้เมล็ดพันธุ์อันนี้มานะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมกดไปที่ map อะไรก็ได้นะครับ อ่านะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่าฟ้าโปร่งนะครับ มุมซ้ายบนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าเพิ่มเติมเข้ามาเนาะ จากนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเจอ quest อยู่สาม quest นะครับผมพระจันทร์สีเลือดฝนสนิมแล้วก็อนุภาครังสีนะครับ ซึ่งวิธีการทำ quest quest เนี่ยเนี่ยนะครับผมทั้งสาม quest เนี่ยผมก็ได้สอนเพื่อนๆไปแล้วเนาะนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูที่คลิปก่อนๆได้นะครับ โดยเรานะครับจะต้องมาทำ quest พวกนี้นะเราถึงสามารถที่จะได้เมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปปลูกนั่นเองนะครับก็ให้เช็คก่อนนะครับว่าในวันนั้นๆเนี่ยนะครับของเพื่อนๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถทำ quest ไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่า quest สามอันเนี่ยนะครับเขาจะสลับกันมานะครับผมในแต่ละวันเนาะนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ quest พระจันทร์สีเลือดนะครับ quest พระจันทร์สีเลือดเนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาทำ A แล้วก็มาทำ B แล้วก็มาทำ C ก่อนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเอาไปปลูกได้นั้นนะครับ เราก็ต้องมาทำ B ตัวนี้นะครับ ซึ่ง quest B ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นผงแร่คริสตัลพระจันทร์สีเลือดเนาะเพื่อที่จะเอาไปใส่ปุ๋ยนะครับผมในส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่เราจะมาปลูกนั่นเองนะครับ เมล็ดพันธุ์อันนี้เนี่ยนะครับเราใช้ปุ๋ยแบบธรรมดาไม่ได้นะครับ เราต้องมาใช้ปุ๋ยผงแร่คริสตัลอันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมาทำ quest นี้นะพระจันทร์สีเลือดแล้วก็มาจุด B นะครับผมตรงนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ ในส่วนของการหาเมล็ดพันธุ์นะครับ การหาเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับ ก็จะใช้พวกอ่าฝนสนิมแล้วก็อนุภาครังสีเนาะ ก็จะใช้ในส่วนของจุด B เหมือนกันนะครับจุด B เนี่ยนะครับฝนสนิมเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เมล็ดพันธุ์กุหลาบพันปีโสกาอันนี้นะครับอันนี้แหละนะครับผมซึ่งจะเป็นเมล็ดที่เอาไปปลูกนะครับแล้วเราสามารถที่จะเอามาขายได้นะครับฝนสนิมนะจุด B นะครับรวมไปถึงอนุภาครังสีจุด B เหมือนกันนะครับอนุภาครังสีจุด B เนี่ยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของเมล็ดกุหลาบหินโคเลอร์นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมก็เอามาปลูกแล้วก็เอามาขายเหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะสิ่งที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือห้ามพลาดพระจันทร์สีเลือดจุด B เป็นอันขาดนะครับเพราะว่าเราจะได้ไอตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นผงแร่เป็นปุ๋ยที่เราสามารถเอามาใส่เมล็ดพันธุ์พวกนี้นะครับถ้าเราไม่มีอันนี้เนี่ยนะครับเราเอาไปปลูกเนี่ยเราจะได้น้อยมากเลยนะครับผมซึ่งมันขายได้นิดเดียวเองนะครับผม ถ้าเราใส่ปุ๋ยอันนี้ไปเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บได้เยอะขึ้นนั่นเองแล้วมันก็ขายได้เยอะนั่นเองนะครับผม อย่าลืมนะฮะไอตัวนี้นะครับผงคริสตัล ตอนนี้ก็ถึงเวลาอนุภาครังสีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอวาร์ปไปที่จุด A ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมต้องดันบอสก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ดันบอสอันนี้ก่อนเนี่ยนะครับเราจะเสียแล้วเสียเลยนะเราก็ต้องรอวันต่อไปเนาะนะครับ ขอดันบอสก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่เราฆ่าบอสเสร็จเนี่ยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมาที่จุด B เนาะจุด B เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาเก็บเมล็ดนะครับนี่เราก็ต้องมาเก็บอันนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นอ่าต้นกุหลาบโคเลอร์นั่นเองนะครับก็เก็บไปนะเราก็จะได้เป็นเมล็ดนะครับเก็บให้ครบห้าอันนะครับผมเพราะว่าเขาจะจำกัดห้าครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์นั่นเองห้าต้นต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ อ่าเก็บมาเลยนะครับผมกุหลาบเมืองโคเลอร์นะฮะพอคนเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็จะแย่งกันนะครับผมก็ผมแนะนำให้เพื่อนเนี่ยนะครับไปหาจุด B เนาะจุดที่ไม่ค่อยมีคนนะครับเราจะเก็บแบบได้อย่างสะดวกเลยนะครับไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาแย่งกับคนอื่นเนาะ นะครับประมาณนี้ละกันเนาะเก็บให้ครบห้า ห้าต้นนะครับต่อสัปดาห์นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะได้เป็นเมล็ดพันธุ์อันนี้มาห้าอันนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับเอาไปปลูกที่ฟาร์มของตัวเองได้เลยนะครับซึ่งปลูกเหมือนกันกับพืชทั่วไปเลยนะฮะ ก็ให้ปลูกไปเลยนะครับผมโอเคนี่นะครับอันนี้ปลูกไปเลยนะครับห้าอันห้าช่องนะฮะ ปลูกไปให้หมด เป็นเมล็ดเกรดสีม่วงนะครับ ปลูกให้ครบทั้งห้าช่องเลยนะครับ โอเค อันสุดท้าย โอเคนะครับเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำการรดน้ำเลยเนาะ รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับอ่าปุ๋ยเนี่ยเราใช้ปุ๋ยธรรมดาไม่ได้เนาะเราก็จะใช้ปุ๋ยผงคริสตัลนะครับ โอเคใส่ให้ครบเลยนะครับผมทั้งห้าอันเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่รดน้ำหรือว่าใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับเราจะได้ผลผลิตน้อยมากเลยนะครับซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะนะครับผมมันขายได้น้อยนะครับแล้วก็ไอตัว เมล็ดพันธุ์อันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะซื้อได้ง่ายๆนะครับเราจะต้องทำภารกิจทำ quest เราถึงจะได้แล้วมันมีจำกัดด้วยนะครับผมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ครบทุกอันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้คูปองเยอะๆนั่นเอง พอเรารดน้ำเสร็จทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็รอต่อไปนะฮะสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็หกชั่วโมงแล้วนะครับต้นกุหลาบโคเลอร์เราก็โตแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคเก็บเกี่ยวมาเลยนะครับเก็บให้หมดเลยนะครับ ต้นนึงเนี่ยก็ได้ประมาณหกอันเนาะ เก็บมาให้หมดครับ อ่าเก็บมาให้หมดเลยโอเคหมดแล้วนะครับห้าต้นเนาะ ถ้าเราเก็บผลผลิตมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของอันนี้เนาะก็จะเป็นอ่ากุหลาบหินโคเลอร์นะครับผมซึ่งกุหลาบหินอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขายเพื่อรับคูปองได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมขายได้ยี่สิบอันเนาะก็จะได้ หนึ่งพัน คูปองเลยนะครับอ่าเก็บมาเลยครับเอ้ยไม่ใช่เก็บขายนะครับ ขายไปนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้ไอตัวเงินคูปองอันนี้มาแล้วนะครับผมคูปองแต้มค่าเงินอันนี้นะครับได้มาพันหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าไอ้แต้มคูปองอันนี้เนี่ยมันหายากมากๆเลยนะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเลยนะครับผมที่สายฟรีเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมในส่วนของการปลูกพืชอันนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับในส่วนของการหาคูปองฟรีสำหรับสายฟรีนะครับโอเคครับก็หากเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมจะพยายามมาตอบให้นะครับผม โอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเมื่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ